วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วันนี้วันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลเก่า
เก่าด้วยไอ้
เก่าอีกแล้ว
อ่า
เพิ่งเพิ่งอาจารย์เก่าในที่นี้คือของอาจารย์เองไหม
ไม่ใช่
แต่อาจารย์ทดสอบพุทธคุณแล้วลองแล้ว
คือคนที่ทำการปลุกฟังเป็นไฮไลท์ของวัตถุมงคลวันเนี้ย
ครับ
คนที่ปลุกเสกวัตถุมงคลวันเนี้ยซุปเปอร์เด็ดต้องใช้คำนี้เลยว่าซุปเปอร์เด็ดเด็ดมากๆคือซุปเปอร์เลย
ซุปเปอร์เด็ด เด็ดยังไงอาจารย์อาจารย์ใช้คำว่าซุปเปอร์เด็ดเลย
ซุปเปอร์เด็ดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะชนวนมวลสาร
ครับ
ไม่ว่าจะรูปทรง
ครับ
ไม่ว่าจะชื่อหรือไม่ว่าจะตัวเกจิที่พุทธาภิเษกหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ต่างๆจนมาถึงณวันนี้นี่บอกเลยว่าพระอันนี้นี่เอ่อเป็นสุดยอดความปรารถนาของคนเล่นพระของทางทั้งเทศปริมณฑลและทั่วประเทศ
โหอาจารย์พูดงี้
แต่ทุกคน
หาไม่ได้
พลาด
พลาด
อืม
พลาดยังไงอาจารย์
พลาดตรงที่ไม่รู้ว่าพระอันนี้จริงที่มาคือที่ไหน
เอาจะพึ่งนะอาจารย์แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอรวบรวมก่อนอาจารย์พูดแล้วผมงงๆอาจารย์บอกว่าเป็นพระองค์เนี่ยเป็นที่หมายปองของทุกคน
งงง ใช่
แต่ทุกคนพลาดที่ไม่รู้ว่าพระองค์นี้คืออะไร
พลาด ใช่
อ่ะแล้วจะเป็นที่หมายปองยังไงอาจารย์คนในเมื่อคนมันไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
คนทั่วไปที่ไม่รู้เนี่ยเอาง่ายๆนะคนทั่วไปที่ไม่รู้เนี่ยอันเอาวันนี้เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนดีกว่านะ
อ่าอ่าให้ดูก่อน
ให้ดูรูปก่อน
อันนี้ก็เป็นทรงสมเด็จเหมือนกันอาจารย์
สมเด็จอ่าซูมไปเลยเอาชัดๆเลย
มันจะชัดๆเลย
อืม โอเคยังให้ดูข้างด้วยเอาข้างชัดๆเลยอืมพอคนบอกว่าเขาขึ้นรูปให้ดูก็ไม่เหมือนโยนมืออาจารย์แขกไงอ่าให้ดูบนมือแล้วว่าของจริงแน่เอาหลังให้ชัดๆด้วยอ่ะอ่าโอเคนะอันนี้เป็นสมเด็จสามชั้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าสมเด็จสมเด็จพิมพ์นี้เลยนะพิมพ์นี้เลยเนื้อนี้เลยรุ่นนี้เลยถูกเอาไปขายเป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าตอนแรกต้องถามความเป็นก่อนที่จะเข้ารายการผมขออาจารย์มาดูแล้วใช่เลยอาจารย์
อืมจริงๆแล้วเนี่ยคนไม่รู้ก็คือ
ถ้าอาจารย์บอกปี ถ้าบอกปีหนึ่งเจ็ดนี่คือเชื่อเลยล่ะเชื่อเลยล่ะ
ก็ก็เขาไปเล่นเป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าป๊าป๊ามีและป๊าก็บอกเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดเหมือนอาจารย์เด๊ะเลย
อ่า นั่นแหละเขาคนไม่รู้ก็คือโลอันเนี้ยเป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่บางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็ งงไหมเริ่มเริ่มงงไหมโปรดิวเซอร์ก็งงไหมถ้างงอธิบาย
เอาใหม่เริ่มใหม่
เอาใหม่
อ่าเริ่มใหม่
เอาอย่างนี้ก่อนพระเนี่ยถ้าอยู่บนสนามพระเครื่อง มีการซื้อขายกันเขาจะเรียกว่าบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด บางขุนพรหมก็คือวัดใหม่อมรสเนี่ย
อ่าใช่
กรุงเทพกทมเนี่ย
ใช่ใช่
สร้างในปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
คือหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันลองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเสร็จดังต่อไปก็หนึ่งเจ็ดเลย
ใช่ สร้างปีในปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเขาจะเล่นกันแบบนั้น
ครับ
แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่ ไม่ใช่บางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสมเด็จ ออกที่วัดสะโพ อ่า สมเด็จออกที่วัดสะโพ นครศรีธรรมราช
วัดสะโกอาจารย์
สะ
สะโพ
สะโพสะกับต้นโพ
สะโพ อ๋อสะโพ โอเค
ออกที่นครศรีธรรมราชในงานฝังลูกนิมิต
ครับ แล้วมันไฮไลท์ยังไงอาจารย์
ไฮไลท์ก็คือหนึ่งเลย ถ้า เรามาแฝงบนคอให้เซียนดูเซียนก็จะบอกว่าบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด แต่จริงไม่ใช่นะจริงๆแล้วเป็นพระสมเด็จของวัดสะโพ
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือไฮไลท์ดอกที่หนึ่ง ซึ่งบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดปัจจุบันนี้ราคานะ ไม่มีต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
ถูก
อันดับแรกก่อนนะความไฮไลท์เนี่ยรู้แล้วนะว่าราคาบนสนามปัจจุบันราคาเท่าไหร่
อ่า อ่า
ถ้าเป็นบางขุนพรหมหนึ่งเจ็ดที่เขาเล่นกัน
ครับ
ซึ่งจริงๆก็คือเขาเอาอันเนี้ยไปเล่นเป็นบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด
อาจารย์จริงพึ่งนะเป็นแล้วปีหนึ่งเจ็ดจริงมันมีมันมีจริงใช่ไหม
มีจริงแล้วก็พิมพ์นี้ด้วย
แต่ แต่มันเนื้อเดียวกันเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเลย
พิมพ์ก็เหมือนกันเหรอ
พิมพ์ก็เหมือนกัน ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์คือเหมือนกันเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์ในเมื่อสร้างคนละวัดเลย
เพราะว่า บางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ดอ่ะก็คือเอาบล็อกอันเนี้ยไปทำ
อ้าว เอาแล้วเออพึ่งนะไอ้นี่ปีไหน
อันนี้มันก่อนหนึ่งเจ็ด
ก่อนหนึ่งเจ็ด
ก่อนหนึ่งเจ็ด
อ๋อแล้วบล็อกมันไม่โดนทำลายอาจารย์บางคนมันเอาไปทำได้
บล็อกเนี่ยก็คือ อดีตเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ครับ
อ่า เขามีลูกศิษย์อยู่กรุงเทพ
อืม
และลูกศิษย์ก็มาอยู่ในงานฝังลูกนิมิตวัดนี้
อืมครับ
แล้วก็เห็นพุทธคุณจากการทดสอบพระรุ่นนี้
อืม
ได้เช่าพระรุ่นนี้เป็นจำนวนมากในสมัยนั้น
ครับ
ในสมัยนั้นนะ
ครับ
องค์ละยี่สิบบาท
ฮะ แต่เพิ่งอะสมัยนั้นของอาจารย์อะปีไหนเนี่ยสมัยนั้นนะ
ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่
โอ้โห
อืม
สิบสี่ก็ก่อนล่วงหน้าสามปี
อ่า
อืม
องค์ละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่าในสมัยนู้นนะ
อ่า
แล้วก็เอากลับมากรุงเทพ
เช่าจากวัดสะโพเนี่ยสะโบสถ์
อ่า
สะโพ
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 เช่าที่วัดสะโพกลับมากรุงเทพ
อ่า
องค์ละยี่สิบบาท
ใช่
อืม
แล้วก็เอามาแจก
อืม
ให้กับคนกรุงเทพใช้
ครับ
เหตุผลก็คือพระรูปเนี่ย เป็นคนเอาชนวนมวลสารของบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าทั้งหมด
เอ้า
ที่เหลือ เอาไปสร้างพระรุ่นนี้
เอาจะพึ่งนะเพราะว่าพระชุดนี้คือพระบางพรมศูนย์เก้ามวลสาร
มวลสารคือบางขุนพรหมปีศูนย์เก้ากับหลวงปู่นาควัดระฆัง
โอ้โห โอ้โหหนักเลย
อ่าหลวงปู่นาควัดระฆังนี่คือมวลสารก็คือเป็นของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
ถูกต้อง ถูกต้อง
พระรุ่นนี้เกิดจากการเอาผงบางขุนพรหมกับผงวัดระฆังมาผสมและสร้าง
นี่ก็แทบจะเป็นของวัดละคอนเสิร์ตโตทั้งหมดอ่ะ
ใช่ก็ถึงบอกว่าเนี่ยคือความเป็นไฮไลท์
โอ้โห
ถ้าเราจะถามหาพระสมเด็จที่สร้างโดยเนื้อที่ทำจากสมเด็จวัดระฆังกับบางขุนพรหมจริงๆตัวจริงๆโดยไม่ผสมอะไรเลย นี่
ก็ใช่ศูนย์เก้าก็มวลสารเก่าบางพรม
อ่า แล้วก็ด้วยความที่คนไม่รู้ว่าพระที่เอามาแจกที่วัดบางขุนพรหมเนี่ย ในภายหลังก็คือคนเนี่ยได้พระมาในช่วง ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
เป็นจำนวนมาก
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าอันเนี้ยคือบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด จริงๆไม่ใช่เป็นของวัดสระโพ และอันเนี้ยเป็นพระ ของวัดสระโพจริงๆที่เราได้มา แต่ ฟ้าเป็นไฮไลท์ยิ่งกว่านั้น ตอนที่ทำการพุทธาภิเษกพระรุ่นนี้ อันนี้ถือเป็นพระรุ่นแรกและรุ่นเดียว ที่ พ่อท่านเขียววัดหลงบนนครศรีธรรมราช
โอ้โห เกจิ
ออกจากวัด ออกจากวัดมาปลุกเสกพระในจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โห
เพราะว่าพ่อท่านเขียววัดหลงบนที่มีชื่อเลย
อืม
มาเสกพระรุ่นหนึ่งให้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว
อ๋อใช่เพราะว่าทุกคนที่รู้จักเพราะว่าหลวงปู่เพิ่มเป็นคนบอกเองว่าไปหาองค์นี้สิองค์นี้เก่ง
อ่าใช่ก็คือเกิดมาจากนี่แหละ คนที่นิมนต์ให้ก็คือคนที่เอาสมเด็จอันเนี้ยมาออกที่วัดใหม่บางขุนพรหม
อ๋อ ที่คือนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมอาจารย์ที่คนภาคกลางเรารู้จักหลวงพ่อหลวงปู่เขียววัดหงบนเพราะว่าหลวงปู่เพิ่มเป็นคนบอกให้ไปหาองค์นี้สิ
ใช่ นั่นแหละ
อืม
แต่พ่อท่านเขียวเนี่ย ท่านเขียววัดหลงบนนครนะไม่ใช่เขียวห้วยงอนะเดี๋ยวงงนะ
ครับครับ ครับ ครับ
พ่อท่านเขียวนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกแห่งการออกมาปลุกเสกวัตถุมงคลคือรุ่นนี้
มารุ่นนี้ก่อน
ด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้าอดีตเจ้าวาดวัดเนี่ยเป็นศิษย์รุ่นน้อง
อ๋อแต่ไม่มีใครรู้ใครๆคิดว่าไปงานวัดกลางบางแก้ววัดหลวงปู่เพิ่มอืม
ใช่ และก็มีรูปหลักฐานยืนยันว่าพ่อท่านเขียวมาเสก
อืม
เกจิในสมัยนั้นที่ไม่เคยจากวัดเช่นพ่อท่านเขียว
ครับ
อ่า หลวงพ่อเอียดดำวัดไอ้เขียวนคร
หลวงพ่อเอียดดำอืม
อ่าอาจารย์ขุนพันธรักษ์ราชเดชนะ
อาจารย์ขุนพันธ์เลย
เป็นอาจารย์ของขุนพันธ์
โอ้โห
อ่าก็ออกมาเสกแล้วก็ที่ทีเด็ดก็คือพ่อท่านคล้าย
วัดสวนขัน
พ่อท่านคล้ายเสือขันก็เสก
วาจาสิบ
ใช่คือเกจิในนครศรีธรรมราชในยุคนั้นทั้งหมดเลย
โอ้โห
รวมถึงพัทลุงบางส่วนด้วย
พัทลุงมีใครมาบ้างอาจารย์
พูดไปจะรู้จักหรือเปล่าหลวงพ่อดำวัดหัวหมอน
ไม่รู้จัก
หลวงพ่อดำวัดหัวหมอนเนี่ยเป็นอาจารย์ของอาจารย์ทีมวัดช้างให้
โอ้โห
อ่า
อ้าวทำไมแต่ทำไมไม่ไม่ดังใช่ไหมอาจารย์
เหรียญรุ่นแรกแพงโคตรแต่คนไม่ค่อยรู้จัก
อื
อ่าแล้วก็หลวงพ่อดำวัดหัวหมอเนี่ย
ม
เป็นศิษย์พี่ของอดีตเจ้าวาดวัดนี้แล้วก็เป็นศิษย์พี่ของพ่อท่านเขียววัดหลงบนด้วย แต่แกก็ยังมาเสกพระรุ่นนี้เขาเล่าให้ฟังว่าพระรุ่นเนี้ยพอเสกเสร็จเขาลองยิงด้วยปืนยัดพดภาษาใต้
อืม เป็นยังไงอาจารย์อ๋อ
ปืนแก๊ปอ่ะ
ที่ที่กระทุ้งกระทุ้งก่อนเลยนะ
อ่า นั่นแหละเขาเรียกลองยิงด้วยปืนยัดพดยังยิงไม่ออกเลย
ยิงไม่ออกเลย
ใช่ก็เลยมีชื่อเสียงสมัยนั้นยี่สิบบาทเนี่ยทองคำพึ่งบาทละสี่สิบบาทเองนะ
คือ โอ้โหโคตรแพงเลยพระ
<laughs> เขาบอกว่าแพงมากพระที่แพงมาก
เออ
แต่ยิงออกไม่ต้องเอา
โหพระแพงมากนะเท่ากับ
ใช่แต่เขาท้าไปนี่เลยนะแต่สมัยนั้นนี่เป็นเรื่องเล่า
นี่เท่ากับทอง
ในเขตนครเลย
นี่เท่ากับทองเท่ากับทองสองสลึงเลยโอ้โห
ใช่ ในยุคนู้นนะ
ใช่ใช่
อ่าในยุคนู้น
ถ้าที่ไม่ง่ายคือสมัยนี้ก็ออกมาก็ทองสองสลึงเลยนะ
ใช่ในยุคนู้นอ่ะ
อือหือก็ถือว่าแพงมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามประสบการณ์เนี่ยมีประสบการณ์มาก
ครับ
แล้วก็หาตัวจริงยากมาก
อืม
ไม่ค่อยเจอตัวจริงด้วย
ครับ
และอยากจะบอกว่าถึงเจอเราก็ต้องซื้อไปบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด
ใช่
ซึ่งราคาไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาท
อย่าเพิ่งนะ ถึงเราเจอเขาก็ขายไปหนึ่งเจ็ดอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่เขาคนอื่นเขาก็จะขายบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด
คือเขาจะไม่บอกว่าพิมพ์ของวัดสระโพ
เขาก็จะไม่บอกว่าเป็นพระของวัดสระโพ
เขาก็จะบอกว่าของผมหนึ่งเสร็จเพราะไม่ขายได้ราคามากกว่า
ใช่
โอ้โห จำนวนการสร้างมันเยอะไหมอาจารย์ชุดเนี้ย
ในสมัยนั้นมันไม่มีอะไรบอกได้ว่าเยอะไม่เยอะเพราะเขาไม่บอกจำนวน
ก็ไม่รู้เลยว่าสร้างเท่าไหร่
ก็ไม่มีใครรู้ว่าสร้างมากสร้างน้อยแต่
แต่ความคิดของอาจารย์คิดว่าไม่เยอะเพราะมวลสารมันไม่เยอะ
ใช่แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือราคาในยุคนู้นแพงมาก
อืม แพงเกิน แพงจนที่ไม่น่าจะสร้างเยอะแล้วพระเป็นพระต่างจังหวัดด้วยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วย
ใช่ แล้วก็ในยุคนู้นนี่เขาสร้างเขา เขาออกให้จำหน่ายเนี่ย เขาว่าคนอ่ะมาจนล้นมายันลานนอกวัดเลย อืม
ล้นมาเลยอาจารย์
ใช่คนเยอะมากเพราะเป็นเรื่องเล่าที่มีการพุทธาภิเษกพระชุดนี้เป็นระยะเวลานาน
อาจารย์ผมถามไปหนึ่งอย่างมวลสารที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์คืออาจารย์ก็ เล่นพระกับ
เราส่องดูเรารู้เลยว่าเนี่ยมวลสารของบางขุนพรหมกับวัดระฆัง
อ่า ใช่ผมก็เลยถามว่าอาจารย์ก็เล่นพระเป็นเกตเป็นเซียนพระดับต้นๆของพันทิปนี่แหละผมอยากถามอาจารย์ว่าอาจารย์สองเนี่ย
อืม
หรืออาจารย์เชื่อส่วนตัวด้วยว่ามวลสารที่อาจารย์บอกเนี่ยไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอมี
ไม่มีเพราะเราสร้างพระเรารู้
วัด มีของหลวงพ่อนาคกับบางพศูนย์เก้า
ใช่เราสร้างพระที่เรารู้เลยว่าพระนี้ใส่จำนวนมวลสารไม่เยอะ
อันนี้ผมเชื่อ
ไม่เยอะก็คือไม่ไม่ได้หลากหลาย
เพราะว่า
แต่มาจากผงล้วนๆเลย
สมาชิก สมาชิกต้องเชื่ออาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปช่วงต่อไปเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงรู้ผมมาเชื่อกับตามาเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวได้รู้ว่าทำไมแต่อาจารย์
เดี๋ยวจะรู้ ถ้าเรื่องเรื่องสร้างพระนี่เอาเถอะถ้าเราบอกว่าชนวนมวลสารหนักไปทางเรื่องนี้มันรับประกันไม่พลาด
แต่จากประสบการณ์ของอาจารย์ที่อาจารย์มองเนี่ยคือไม่มีอย่างอื่นแน่นอนเลยอาจารย์
โดยที่เราดูเนี่ยไม่มีมวลสารอื่นเลยเป็นมวลสารเนื้อผงของสองวัดนี้แน่นอน
โอ้โห อันนี้เท่ากับเพียวๆกันมาเลย
เพียวๆมาเลย
โอ้โห
และจะเป็นคำบอกเล่ากันมาว่าสร้างโดยเนื้อสองวัดเนี่ย เรามาส่ององค์จริงแล้วยืนยันได้ว่าใช่แน่นอน
นี้มันก็ดีสองอย่างมีทั้งมวลสารมันดีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วยังได้เกจิอาจารย์อีกโอ้โห
เกจิพุทธาภิเษก ปัจจุบันนี้เหรียญพ่อท่านเขียววัดหลวงบัวนครศรีธรรมราชเนี่ยเหรียญ สวยๆเหรียญเป็นล้านนะ
ผมเชื่อ
อ่าพ่อท่านคล้ายสวยๆก็เหรียญเป็นล้านนะสองขอบเนี่ย
ถูก ถูกก็คือ
อ่า
พระเกจิระดับต้นๆของภาคใต้เลยพูดถึงก็ต้องนึกสอง
ใช่ ในยุคนู้นนี่คือ เกจิแล้วที่พูดพูดมาทั้งหมดที่ออกจากวัดยากมากเขาก็เขาเป็นเสือเหมือนกัน
ใช่ เพราะอะไรอาจารย์ทำไม
เขาก็ไม่ออกจากวัดกันเลย
ทำไมพระเมื่อก่อนเขาไม่ออกกันเลยอาจารย์ไม่ออกมาพุทธาภิเษกง่ายๆเหมือนเหมือนเราเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เชิญด้วยถ้าเกิดไม่สนิทกันเขาก็ไม่ไม่นิมนต์กัน
มันไม่สมัยก่อนตอนเราสร้างพระเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ที่เชิญ
ไม่เหมือน
เชิญจากไหนมาก็ต้องมาหมดนี้ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่สมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้
อืม
การสร้างพระไม่ใช่แฟชั่นปัจจุบันนี้การสร้างพระไม่ใช่เรื่องได้ตังค์เหมือนปัจจุบันนี้
อืม
การสร้างพระสมัยก่อนไม่มีเซียนพระโดดเข้าไปยุ่งเหมือนปัจจุบันนี้
อืม
ของทั้งหมดทั้งสิ้นมาจากครูบาอาจารย์และวัดจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าพระในยุคปีสองศูนย์ลงไปส่วนใหญ่เลย วัดสร้างเองครูบาอาจารย์สร้างเอง
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่นิยมให้คนนอกไปสร้าง เพราะเขาการทำพระเรากำลังจะบอกว่าเกจิสมัยก่อนอ่ะ ชาติเสือไปขอเนื้อใครกินเหมือนพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะพูดอ่ะ
อืม
ทำแล้วก็ต้องทำให้ดีทำแล้วก็ต้องมั่นใจทำแล้วก็ต้องเอาไปคุ้มครองป้องกันภัยได้
ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นที่ยืนยันในยุคนู้นว่า ตอนที่ออกสมัยนู้นนะ
ครับ
แพงพอยี่สิบบาท
ถูก
อ่าแต่ เอาปืนมาลองยิงได้ยิงออกไม่ต้องเอา
ก็คือให้ให้ลอง
ให้ลองในยุคนู้นแต่ยุคนี้บอกเลยไม่กล้าลอง
ให้ลองได้เหมือนกัน
เสียดายพระ ถ้าออกมาก็เสียดายพระเหมือนกัน ยุคนู้นนี่ ส่วนหนึ่งในความคิดเราหนึ่งเขาลองยิงกันในวัด
อืม
ซึ่ง เกจินั่งกันอยู่บานเลยแทงแขวแล้วกูคนไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆถ้าไปเจอตัวเอง
อืม อืม
ถ้ามีเกจินั่งอยู่เขาแค่มองก็ยิงไม่ออกแล้ว
อืม
นึกออกไหม
เข้าใจ
อ่าแต่คราวนี้ถ้าทำได้ถึงขนาดนั้นมึงก็ต้องแฝงแล้วพระเขาอ่ะ
ใช่
ใช่
ถูก
ใช่ไหมแต่เจตนาสมัยก่อนคือเขาเอาเงินทำบุญกัน
ถูก อืม
เขาก็เลยไม่ค่อยเอามาเหมือนกับปัจจุบัน
และความความคิดของอาจารย์เองอ่ะอาจารย์กะคร่าวๆว่าอาจารย์ว่าสร้างได้ประมาณกี่องค์ ตามความคิดของอาจารย์
ถ้าใช้ชนวนมวลสารอย่างนี้ห้าพันก็ถือว่าเก่งแล้ว
โอ้โห
ห้าพันองค์นี่ก็ถือว่าโคตรเก่งแล้ว
โอ้ก็น้อยมากนะห้าพันองค์เนี่ย
ใช่ถ้าสร้างได้ถึงห้าพันองค์นี่ก็ถือว่าโคตรเก่งแล้วดูอย่างอรหังยังสร้างได้พันองค์เอง
ใช่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
อืมเห็นไหมได้แค่พันองค์เพราะถ้าทำจากมวลสารหมด ยากที่จะได้ได้จำนวนมากนี่ยากมาก
อืม
ยากมากถ้าไม่ใช่แบบระดับซุปเปอร์เกจิจริงยากมากอืม
อืม
ฉะนั้น ถามว่า คำถามยอดฮิตทุกคนก็จะถามว่าแล้วผมควรจะมีไหม
นั่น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 อ่ะ
<laughs> บอกเลยว่า พระนี้จะถูกตีแผ่ความจริงอยู่ในนิตยสารมาตสยาม ถึงณวันนั้นพระนี้จะโคตรอภิมหาความแพงขึ้นไปอีก เพราะปัจจุบันนี้บางขุนพรหมหนึ่งเจ็ดดำน้ำกัน แต่อันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริงว่าใครสร้างใครเสกสร้างไปเพื่ออะไรชนวนมวลสารแบบไหนมีทั้งหมดกี่พิมพ์
ครับ
เราจะมาบอกหมด และอยากจะบอกว่า ถ้าบอกไปแล้วณปัจจุบันนี้เขามีการซื้อขายกันอย่างนี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
อืม
แต่ เราจะให้สมาชิกเราที่ เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นรายการมาจากสยามเรามา มีพระที่เก่าพุทธคุณชัว ชนวนมวลสารชัวมีการเล่นหาบนสนามจริง ไว้ติดตัวไว้โม้คนอื่น
และที่สำคัญคือมวลสารวัดระฆังกับขุนพรหมสมเด็จโตชุมชน
ใช่ เฉพาะมวลสารก็ซื้อไม่ได้แล้วปัจจุบันเนี่ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ